ยามเช้าในวันที่อากาศแสนจะสดใส ณ บ้านของนายดุบดิบ ในขณะที่เขากำลังจะยกถ้วยกาแฟขึ้นซดให้สะใจในยามเช้าอยู่นั้น จู่ๆ
โอ๊ย บ้าจริง
ใช่แล้วครับท่านผู้ชม นายดุบดิบกำลังมีปัญหากับการกินกาแฟถ้วยโปรดของเขา และเช้าวันต่อมาก็เช่นกัน ในขณะที่เขากำลังยกถ้วยกาแฟขึ้นซด
โอ้ ลูกตากู
และเป็นอย่างนี้ซ้ำซากไปหลายๆวัน นายดุบดิบเริ่มสงสัย ว่าทำไมเขาถึงมีอาการแปลกๆ เจ็บจี๊ดขึ้นลูกตาทุกเช้าในช่วงเวลาดื่มกาแฟ เขากังวลใจมาก หรือนี่อาจจะเป็นโรคภูมิแพ้กาแฟกันนะ เขากลัวจะเป็นโรคร้ายในเบ้าตาของตัวเอง นายดุบดิบจึงตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาหมอใกล้บ้าน ณ คลินิกหมอใกล้บ้าน
คุณหมอครับ ผมมีอาการแปลกประหลาด คือผมมักจะปวดลูกตาทุกครั้ง ตอนผมดื่มกาแฟในยามเช้า โดยเฉพาะตาขวา มันปวดเหมือนมีอะไรทิ่มแทงลูกตาผม หรือผมจะเป็นโรคภูมิแพ้กาแฟหรือเปล่าครับ คุณหมอ
ได้ยินดังนั้น คุณหมอก็ได้ตรวจพินิจวิเคราะห์อย่างถ้วนทีเป็นเวลากว่า2 ชั่วโมง เพราะตั้งแต่เกิดมา คุณหมอก็เพิ่งเคยพบเจอคนบ้า เอ้ย คนป่วยอาการแบบนี้มาครั้งแรก และผลตรวจก็ออกมาว่า
เออ <coughs> คนบ้าครับ เอ้ย คนไข้ครับ หมอขอถามหน่อย คุณเป็นคนถนัดขวาใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณหมอ
คนไข้ฟังหมอให้ดีๆนะครับ ประการแรก คุณไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้กาแฟ ประการต่อมา ทีหลังนะครับคนไข้ เวลามึงจะดื่มกาแฟ หลังจากเอาช้อนเข้าไปคนกาแฟแล้ว อย่าเสือกลืมเอาช้อนออกจากถ้วยกาแฟก่อนยกซดสิครับ สัตว์ ดีนะ ตาไม่บอด
คลิปอัปโหลดใหม่เรื่อยๆ ทางช่อง YouTube AjarnX อาจารย์ X
สวัสดีครับ ผมเอกอาจารย์ X นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลัง ทำคลิปอยู่ นี่กำลังตัดต่อคลิป เพื่อที่จะอัปโหลดนะครับ ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์หน้าดำจังหัวยุ่ง และนั่นคือผู้ช่วย ลงมา หลับ <laughs> ผมอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับ เพราะว่า ยิ้มและเสียงหัวเราะเป็นยาวิเศษนะครับ แล้วก็ช่องของผมนี้จะเน้นคุณธรรมตามสโลแกนคือส่งเสริมคุณธรรมผ่านช่องทางความบันเทิงนะครับ ตอนนี้เรามี 3 ช่องทางก็คือบน YouTube บน Facebook แล้วก็บน ซีมีนะครับ รับชมบนไหนก็ได้ แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ
ใครเพิ่งมาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับอาจารย์ X